5 คีย์ลัด Premiere Pro ที่จะช่วยให้คุณตัดงานได้เร็วขึ้น ปุ่มลัดปุ่มแรกนะครับ ตัว Q นะครับ ตัว Q มีหน้าที่ตัดคลิปช่วงหัวตรงนี้ออกนะครับ ก็คือถ้าเราลากไทม์ไลน์มาตรงนี้ แล้วเรากดตัว Q เนี่ย ก็คือมันจะตัดช่วงนี้ออกไปหมดเลยครับ นี่นะครับ ถ้าผมอยากเริ่มคลิปจากตรงนี้นะครับ ผมก็กดตัว Q เลย ช่วงคลิปที่ก่อนหน้านี้ก็จะโดนตัดออกไปนะครับ ปุ่มลัดตัวต่อมานะครับ ปุ่ม W นะครับ ปุ่ม W มีไว้ทำอะไร ก็จะหน้าที่คล้ายๆตัว Q เลย แต่ว่าปุ่มลัด W เนี่ยจะตัดช่วงท้ายคลิปออกไปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ท่อนนี้นะครับ ผมไม่อยากได้นะครับ ผมก็กด W ได้เลยนี่นะครับ ก็จะตัดท้ายคลิปออกไปนะครับ หรือตรงนี้นะครับ กด W ปุ๊บท้ายคลิปก็จะโดนตัดออกไปนะครับ ตัวต่อมานะครับ ผมจะตั้งไว้ที่เลข 4 นะครับ นี่นะครับเลข 4 at edit นะครับ at edit ก็คือปกติเราจะกดตัว C ในการตัดตัว C ก็คือ cut เราก็ต้องคอย cut อย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องคอย cut แล้วครับ เราก็กดตัวเลข 4 ได้เลยนี่นะครับ ก็คือการตัดไปเลยนะครับ อันนี้คือการตัดนะครับเลข 4 Ripple delete นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ shift และก็เลข 4 นะครับ นี่นะครับ จะเป็น ripple delete นะครับ shift แล้วก็ 4 นะครับ ท่อนนี้ผมจะตัดออกไปเลย ผมมากด shift 4 นะครับน่ามันก็จะโดนตัดออกไปแล้วเนี่ยนะครับ จะเริ่มตรงนี้เลย หรือถ้าผมยังไม่ชอบท่อนนี้ ผมก็จะเลือกคลิปในส่วนนี้นะครับ แล้วก็กด shift 4 นี่ก็จะเริ่มตั้งแต่ท่อนนี้เป็นต้นไปเลยครับ คีย์ลัดตัวต่อไปนะครับ ผมจะเซตไว้ที่ตัว D นะครับ ก็คือ select at playhead นะครับ เราไม่ต้องไปคอยกดเลือกคลิปนะครับ ว่าเราจะเอาเลือกคลิปนี้แล้วก็กดลบไม่จำเป็นครับ เรากดลากไทม์ไลน์ได้เลยแล้วกดตัว D มันจะเลือกคลิปที่เรากำหนดไว้นะครับ และนี่ก็คือ 5 คีย์ลัดที่จะช่วยให้คุณตัดงาน Premiere Pro ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ